ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น ด้วยสำนึกรู้คุณแผ่นดิน
สังคมไทยทำไมไม่รักกันเหมือนเดิม
เอ้ยไอ้แขกอะจีบพี่คนเดียวกับเราวะ แถมหน้าตาแขกกวนโอยด้วย จัดชุดเดียววะเพื่อน
เออเอาเลย
เอาเลยเอามันเลย
แม่งจัดเลย
อ้าวงี้ก็โดนดิ เฮ้ย ว่าแต่วันนี้เจอโจทย์เก่า เนี่ยนั่งโต๊ะหลังเราเนี่ย พวกนายจะเอาด้วยแล้ววันนี้ เอาดิ
เอาดิ
เฮ้ยกูฝึกเรียกรับปะ มามามา
เฮ้ยครูฝึกได้รวมแล้ววะบ้าบ้าบ้า
สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการฝึกในเรื่องของระเบียบวินัย นอกจากเราจะมีความแข็งแรงทางด้านร่างกายแล้ว จิตใจก็เช่นเดียวกัน ฐานีต่อไปนั้น เราจะมาใช้อาวุธประจำกาย ที่พวกเธอถืออยู่นั่นเอง ต่อจากนี้ไปขอให้ทุกคนแยกทำการฝึก ในสถานีที่หนึ่งได้ พักเถา
เฮ้ยอะไรวะมึงเบียดกูไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยเบียดทำไมวะ
คนหยุด ผมผิดหวังในการกระทำของพวกคุณในวันนี้มาก ถ้าพวกคุณแตกความสามัคคีกันอย่างนี้ ประเทศชาติจะพึ่งใครในอนาคต พวกคุณจะกลับมารักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันเหมือนเดิมอีกได้ไหม
ได้ครับ
ศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทยไม่ได้ไว้วัน ร่วมกันรักษาดินแดน
วิถีชีวิตของครูฝึกรอดออย่างผม เป็นแบบนี้ทุกวัน อาจจะดูจำเจ แต่ผมก็ภูมิใจที่ได้ฝึกสอนให้เขาเป็นคนดี สามัคคี รักชาติรักแผ่นดิน ที่สำคัญ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์